โอเคครับ ทีนี้เรามาดูแผนการตลาดกับ ซัคเซสมอร์ ของเรานะครับ เริ่มต้นง่ายมากครับ ทำแค่สามข้อครับ อย่างแรกเราตีตารางเป็นหกช่องก่อนนะครับ เริ่มต้นง่ายๆครับ ทำแค่สามข้อครับ ข้อที่หนึ่งครับ เราสมัครครับ สามร้อยบาทครับ บริษัทครับจะให้ประกันชีวิตครับ คุ้มครองอุบัติเหตุครับ หนึ่งแสนบาทครับ พี เอ และจะมีครับรหัสซื้อสินค้าหรือว่า member ให้กับเราครับ ที่เราสามารถครับ ซื้อสินค้าได้ในราคาต้นทุนตั้งแต่ชิ้นแรก คือที่นี่ดีมากเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อยกแพ็คยกโหล ซื้อชิ้นแรกชิ้นเดียวเราก็ได้แล้วในราคาต้นทุน และยังมีครับ เว็บไซต์ให้เราทำงานได้ด้วย เราสามารถเข้าไปดูองค์กรของเรา เข้าไปดูรายได้ของเรา สามารถทำธุรกรรมออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ต่อไปครับ ถ้าเราต้องการอยากมีรายได้กับ ซัคเซสมอร์ ให้เราทำข้อที่สองครับ คือเลือก เลือกหุ้นส่วนครับ เข้าร่วมธุรกิจครับ ที่นี่จะมีอยู่สองหุ้นครับ หุ้นส่วนแรกก็คือ Supervisor ครับ ให้เราซื้อกินซื้อใช้ครับ หรือว่าซื้อมาขายไปก็ได้ครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ พี วี หรือเป็นเงินประมาณ สามพัน บาทครับ ปกติเราก็ซื้อซื้อใช้อยู่แล้วเนาะ ของใช้ชีวิตประจำวันของเราครับ ถามหน่อยเราไปซื้อที่ห้างเนี่ย เราซื้อมานานแล้วไหมครับ เขาให้เราเป็นหุ้นส่วนไหมครับ ไม่ให้เราเป็นหุ้นส่วนครับ แต่ซื้อที่นี่ครบ สามพัน เราจะได้เป็นหุ้นส่วนกับ ซัคเซสมอร์ ทันทีครับ และที่สำคัญเราสามารถรับรายได้หลักแสนกับ ซัคเซสมอร์ ได้แล้วนะครับ อีกหุ้นส่วนหนึ่งก็คือ Executive ครับ ซื้อกินซื้อใช้ครับ ครบ สามพัน พี วี ครับ หรือตีเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ เหมือนวันนี้ครับ เราอยากขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คิดว่าเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ย พอไหมครับ ค่ารถเข็นอย่างเดียวก็เกินแล้วใช่ไหมครับ และที่สำคัญครับ ขายก๋วยเตี๋ยวลงทุนครั้งเดียวจบไหม ไม่จบครับ ต้องลงทุนทุกวันครับ แต่ ซัคเซสมอร์ ครับ เราซุปก็ซุป เอ็กก็เอ็ก เราเลือกเลยครับ และที่สำคัญมันทำครั้งเดียวจบครับ ทำครั้งเดียวจบตลอดชีวิต และคุณหมอยังมีเวลาให้เราสะสมด้วย หกสิบ วัน แสดงว่าทุกคนสามารถร่วมทำธุรกิจกับ ซัคเซสมอร์ ได้ครับ ต่อไปครับข้อที่สามครับ พอเราเลือกหุ้นส่วนเสร็จแล้วเนี่ย ข้อที่สามเราทำอะไรครับ เราแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อครับ เดือนละ สองร้อยห้าสิบ พี วี ครับ หรือตีเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทครับ ปกติ หนึ่งพัน บาทเนี่ยครับเราไม่ซื้อกับ ซัคเซสมอร์ แล้วก็ซื้อกับที่อื่นอยู่ดีใช่ไหมครับแต่เราซื้อที่อื่นอ่ะเราเคยได้อะไรไหมเราไม่เคยได้อะไรแต่เราซื้อที่นี่ครับ เราจะสามารถรับรายได้กับ ซัคเซสมอร์ ครับหกช่องทางบวกอีกหนึ่งผลประโยชน์ได้ด้วยครับ ทีนี้ครับ เรามาดูรายได้ช่องทางที่หนึ่งกัน ต้องบอกรายได้ข้อนี้สำหรับคนชอบขายครับ รายได้จาก กำไรขายปลีกครับ ต้องบอกว่าสูงมากๆครับเพราะว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ยกตัวอย่างอย่างคอลลาเจนครับ คอลลาเจนครับราคาต้นทุนอยู่ที่ ราคาข้างกล่องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แต่ราคาที่เราเป็นหุ้นส่วนครับ เราซื้อได้ราคานี้ครับเก้าร้อยหกสิบ บาท แสดงว่ากำไรต่อกล่องเท่าไหร่ครับกำไรต่อกล่อง ห้าร้อยสี่สิบ บาทครับ ถ้าเดือนหนึ่งขายเก่งๆขายสิบกล่อง โอ้กำไร ห้าพันสี่ร้อย บาท เป็นเงินไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับสำหรับคนชอบขายครับ จะมีรายได้จากข้อนี้เยอะมากอ่าถ้าคนไม่ชอบขายล่ะครับมีรายได้ข้อที่สองครับ รายได้จากการ แนะนำครับ ปกติเราเจออะไรดีๆนะครับเราบอกเพื่อนเราไหมครับไปไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยอ่ะ บอกใช่ไหมครับแล้วเพื่อนเราก็ไปกิน ถามหน่อยเจ้าของร้านให้เรากินฟรีไหมครับ แถมลูกชิ้นให้เราไหมครับไม่แถมเนาะ แต่ที่นี่ครับให้ครับให้ยังไงครับสมมุติครับวันนี้ครับโบครับ โบครับเห็นโอกาสครับทางธุรกิจครับ โบเข้ามาครับ โบเลือกที่ Executive เลยครับ แน่นอนครับวันนี้ครับเราเจอโอกาสดีๆครับ เราลงไปแนะนำเพื่อนเราครับ เพื่อนเราคนนี้ชื่อ A ครับคนนี้จะเป็นชั้นลูกทางธุรกิจของโบทันทีครับ โบครับไปเล่าเรื่องราวให้เขาฟังครับ ซัคเซสมอร์ ครับเขาเห็นโอกาสครับ เขาเลือกที่ Executive แล้วครับ คุณหมอจ่ายค่าแนะนำให้โบด้วยครับเก้าร้อยบาทต่อคนแบบนี้ดีไหมครับ และโบคิดว่าเพื่อนเราครับเขามีเพื่อนไหมครับ A เขามีเพื่อนเหมือนกันใช่ไหมครับ เขาลงไปแนะนำเพื่อนเขาต่อครับคนนี้ครับชื่อ B ครับ คนนี้จะเป็นชั้นหลานทางธุรกิจของโบทันทีครับ B ครับเห็นโอกาสเหมือนกันครับ อนาคต ซัคเซสมอร์ จะเป็นเหมือนเซเว่นเลยครับใครซื้อกินซื้อใช้ก็ไม่รู้ครับคุณหมอจ่ายส่วนแบ่งการตลาดให้เราด้วย เขาเลือกที่หุ้นส่วนใหญ่ Executive ครับ บริษัทจ่ายค่าแนะนำให้โบด้วยสามร้อยบาทต่อคนแบบนี้ดีไหมครับ A นี่เรารู้จักใช่ไหมครับแต่ B เรารู้จักไหมครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเราจะแนะนำลูกกี่คนก็ได้ครับเราจะมีหลานกี่คนก็ได้ครับเขาจ่ายให้เราทั้งหมดแบบนี้ดีไหมครับ แต่มันมีเงื่อนไขเดียวครับถ้าวันนี้ครับเราเลือกที่ซุปครับ บริษัทจะจ่ายให้เราแค่ชั้นลูกชั้นเดียวครับ แต่ถ้าเราเลือกที่ Executive ครับ เราจะได้ทั้งชั้นลูกและชั้นหลานครับ นี่คือรายได้ข้อที่สองครับเรามาดูรายได้ข้อที่สามครับ รายได้จากการ ปั้นดาวครับ ปั้นดาวคืออะไรครับวันนี้ครับโบครับเข้ามาครับ เข้ามาเป็นคนแรกครับ แผน ซัคเซสมอร์ ทำง่ายมากครับแค่สองสายงานครับ คือมีซ้าย แล้วก็มีขวาครับ เราแนะนำ A ครับวางไว้ซ้ายแล้วก็เราแนะนำครับโบครับเราแนะนำ B นะครับวางไว้ขวา แล้วเราแล้วก็ เอ บี ครับเห็นโอกาสทางธุรกิจครับ ทุกคนครับเลือกที่ Executive ครับ เกิดโครงสร้างแบบนี้ครับ แสดงว่าโบเป็นดาวแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าโบมีรายได้แล้วนะครับจำข้อสองได้ไหมครับ แนะนำ A เก้าร้อย B เก้าร้อย โบจะมีรายได้ครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ แต่ข้อนี้ครับ เขาให้เราทำไงครับเขาให้เราปั้นดาวใช่ไหมครับก็คือให้เราลงไปช่วยเพื่อนเราไงครับ A เนี่ยคิดว่าเขามีเพื่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เขามาใหม่เขาทำไม่เป็นอยู่แล้วครับ ทีมครับโบครับลงไปช่วยครับเขามีรายชื่อเพื่อนเขาสองคนนะครับชื่อว่า เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ครับ พอไปเล่าเรื่องราวซัคเซสมอร์ให้เขาฟังครับเขาเห็นโอกาสครับ โฟกัสที่ Executive ครับ เกิดโครงสร้างแบบนี้ครับ A เป็นดาวแล้วนะครับนั่นหมายความว่า A มีรายได้แล้วนะครับจำข้อมีรายได้ไหมครับ เอ หนึ่ง เก้าร้อย เอ สอง เก้าร้อย แสดงว่าเพื่อนเราเขามีรายได้แล้วครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทใช่ไหมครับ บริษัทเขาเห็นความดีเราลงไปช่วยเพื่อนอ่ะ เขาจ่ายให้เราอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทแบบนี้ดีไหมครับ เราจะปั้นกี่ดาวก็ได้ครับบริษัทจ่ายสูงสุดอยู่ที่ดาวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แผนข้อนี้เห็นอะไรไหมครับแผนมันกำหนดพฤติกรรมอยู่แล้วครับให้เราทำงานกันเป็นทีมครับ ใครเราชวนใครมาก็แล้วแต่เราต้องทำให้เขามีรายได้ครับแผนข้อนี้ รายได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามครับถือว่าเป็นรายได้ที่ไม่น้อยเลยนะครับ แต่รายได้ที่ทำให้ผมครับ เข้ามาในซัคเซสมอร์คือรายได้ข้อที่สี่ครับ รายได้จากการ ขยาย องค์กรครับ เขาจ่ายให้เราในข้อสามเสร็จแล้วนะครับเขาจะยกโครงสร้างเดิมครับมาจ่ายซ้ำให้เราในข้อสี่ครับ จ่ายยังไงครับ โบครับ เหมือนเดิมครับแผนสองสายงานครับ เราครับ แนะนำ A ครับวางไว้ซ้าย แล้วแนะนำ B ครับวางไว้ขวา ทุกคนเห็นโอกาสทางธุรกิจครับแนะนำกันลงไปเรื่อยๆครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนครับทุกคนแนะนำกันลงไปเรื่อยๆจะเป็นคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้ครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ แนะนำกันลงไปเรื่อยๆใครชวนใครมาก็ไม่รู้ครับ จนเกิดเป็นเครือข่ายผู้บริโภคครับอยู่ใต้องค์กรของเราครับ ระบบเขาจะคำนวณคะแนนให้เราครับ คำนวณคะแนนแบบไหนครับคิดว่าคนสองฝั่งเนี่ยคนเท่ากันครับ คิดว่าเขาซื้อกินซื้อใช้เท่ากันไหมครับ แน่นอนครับฝั่งนี้ล้างหน้าแปรงฟันถูกไหมครับฝั่งนี้อาจจะทำปุ๋ยกินอาหารเสริมแน่นอนครับคนสองคนคนสองฝั่งไม่เท่ากันอยู่แล้วครับดังนั้นฝั่งไหนมีคะแนนที่น้อยกว่าครับบริษัทจะเรียกว่าฝั่งอ่อนครับ ฝั่งไหนมีคะแนนที่มากกว่าครับบริษัทจะเรียกว่าฝั่งแข็งครับ ฝั่งอ่อนมีคะแนนขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย ครับ พี วี ครับ ฝั่งแข็งมีคะแนนขึ้นมา สองพันสองร้อยห้าสิบ พี วี ครับ เกิดคะแนนแบบนี้ชนกันเมื่อไหร่ครับบริษัทจะคิดเป็นครับหนึ่ง รอบจ่ายครับ แล้วพันห้ากับสองพันสองมันมาจากไหนครับ มันมาจากใครก็ได้ครับ ทุกคนครับใต้องค์กรของเราครับซื้อกินซื้อใช้ครับระบบจะรวบคะแนนตั้งแต่ A ลงไป B ลงไปครับลึกลงไปกี่ชั้นก็แล้วแต่ครับส่งคะแนนขึ้นหาเราทั้งหมดแบบนี้ดีไหมครับ แน่นอนครับวันนี้ครับ พันห้ากับสองพันสองครับคือหนึ่งรอบจ่ายแล้วเขาจะจ่ายให้เราแบบไหนครับ จำซุปกับ X ได้ไหมครับ ถ้าเราเลือกหุ้นส่วนเล็กครับ supervisor ครับ บริษัทจะจ่ายให้เราที่ หกร้อยบาทครับต่อรอบ แต่ถ้าเราเลือกที่หุ้นส่วนใหญ่เลยครับ Executive เลย บริษัทจะจ่ายให้เราที่ เจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อรอบ แต่เขาไม่ได้จ่ายให้เราแค่รอบเดียวครับ วันนี้ พันห้าร้อย กับ สองพันสองร้อยห้าสิบ ครับคือหนึ่งรอบจ่ายครับ เราสร้างธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องครับอีกหกเดือนผ่านไปครับฝั่งนี้ครับเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี ฝั่งนี้เป็น สองหมื่นสองพันห้าร้อย พี วี เท่ากับว่าสิบรอบกี่รอบครับ สิบรอบสิบรอบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อเดือน เราสร้างอย่างต่อเนื่องครับ องค์กรเราเริ่มโตขึ้นใหญ่ขึ้นครับฝั่งนี้ครับขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี ครับฝั่งนี้ขึ้นมาเป็น สองแสนสองหมื่นห้าพัน พี วี ครับ กี่รอบครับ หนึ่งร้อยรอบหนึ่งร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบเท่าไหร่ครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับต่อเดือนครับ แต่เขาไม่ได้จ่ายให้เราแค่ร้อยรอบไงครับเขาจ่ายให้เราสูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย รอบครับต่อเดือน นั่นหมายความว่าถ้าเราจะรับรายได้สูงสุดถ้าเราเลือกซุปเนี่ยเราจะรับอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น บาทครับ ต่อเดือนครับ แต่ถ้าเราเลือกที่หุ้นส่วนใหญ่เลยครับเราจะรับอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ ห้าหมื่นครับ สองพัน บาท นี่คือเรารับรายได้สูงสุดแล้วครับ แต่มันมีเงื่อนไขเดียวครับ เราทำแค่นี้ครับ ซื้อกินซื้อใช้เดือนละสองร้อยห้าสิบ พี วี ครับหรือเป็นเงินประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ ถามพี่ๆครับวันนี้ครับพี่ถามโบนะครับจ่ายหนึ่งพันรับหนึ่งหมื่นนะคุ้มไหมครับ แล้วจ่ายหนึ่งพันรับหนึ่งแสนนะครับ แต่ถ้าจ่ายหนึ่งพันรับรายได้สูงสุดเลยครับมันโคตรคุ้มเลยนะครับ แต่วันแรกที่ครับที่พี่เข้ามาเนาะ เหมือนกับว่ามันไกลตัวครับเดือนละล้านครับ โบลองคิดภาพตามพี่ดูนะว่า ธุรกิจนี้ครับมันเป็นธุรกิจระยะยาวครับ เราให้เวลากับมันครับ สองถึงสาม ปีครับผม สมมุติว่าสองปีครับ เราแนะนำ A วางไว้ซ้ายครับแล้วทุกคนครับแนะนำกันลงไปเรื่อยๆครับ ใครชวนใครมาก็ไม่รู้ครับ แต่ไปเจออยู่คนนี้ครับ ชื่อเก่งครับอยู่พม่าครับ คนนี้โบรู้จักไหมครับ ได้ชวนมาไหมครับ คนนี้เราไม่รู้จักเราไม่ได้ชวนมาครับแต่ระบบเขาไม่สนไงครับว่าเรารู้จักหรือเปล่าเราได้ชวนมาหรือเปล่า เก่งครับเข้าใจธุรกิจครับสร้างทีมอยู่ที่พม่าครับเติบโตครับมีคะแนนขึ้นมากี่แสนกี่ล้านคะแนนก็แล้วแต่ครับลูกคะแนนครับจะส่งขึ้นฮาโบทั้งหมดแบบนี้ดีไหมครับ แล้วเราทำธุรกิจนี้ไปครับ อีกหนึ่งปีครับ แนะนำ B วางไว้ขวาครับ B ก็แนะนำกันลงไปเรื่อยๆครับใครชวนใครมาก็ไม่รู้ครับ เจออยู่คนนี้ครับชื่อเฮงครับอยู่สปป.ลาว เฮงเรารู้จักไหม เราไม่รู้จักเราไม่ได้ชวนมาอยู่แล้วเฮงสร้างทีมขยายซ้ายขยายขวาครับ เติบโตอยู่ที่สปป.ลาวครับมีคะแนนขึ้นมากี่แสนกี่ล้านคะแนนก็แล้วแต่ครับทุกๆคะแนนจะถูกส่งขึ้นฮาโบทั้งหมดแบบนี้ดีไหมครับ คิดว่า สองถึงสาม ปีครับ เรามีโอกาสเจอซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้ไหมครับ คิดว่ามีโอกาสเจอไหมครับ คนที่ไม่อยากทำงานเพื่อทำงานไปตลอดคนที่ไม่อยากขายเหมือนผมครับคนที่ไม่อยากขายของไปตลอดชีวิตครับ ใช่ไหมครับแสดงว่า สามถึงห้า ปีเรามีโอกาสเจอใช่ไหมครับ ถ้าธุรกิจนี้ว่าไงครับ โบต้องมีคนที่โบรู้จักนะต้องมีคนที่โบชวนมานะโบว่ายากไหมครับ ยากพี่คนหนึ่งครับผมคนหนึ่งครับ ไม่มีความสามารถไปชวนใครเป็นพันเป็นหมื่นคนหรอกแต่นี่คือซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งใครก็ได้อะเป็นคนที่เราไม่รู้จักอ่ะ อย่าว่าแต่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเลยครับ ซ้ายสิบขวาสิบผมก็เจอครับ แสดงว่าเรามีโอกาสเจอเรามีก็มีโอกาสถึงใช่ไหมครับ หนึ่งพันหกร้อย รอบ ใช่ไหมครับและที่สำคัญครับ ที่ผมเดินเข้ามาธุรกิจนี้คือคำว่าหยุดได้ครับแล้วรายได้ไม่หยุดครับ วันนี้ครับเราทำธุรกิจนี้มาครับ สามปีครับ สองปีเราเจอเก่งแล้วนะครับ เก่งนี่ครับมีรายได้ประมาณ สองแสน บาทครับ แล้วอีกหนึ่งปีเราเจอเฮงครับเฮงมีรายได้ประมาณ สามแสน บาทครับ เราทำมาสองสองไอ้สามปีเราเจอสองคนนะครับเก่งกับเฮงนะ แล้วเรามีรายได้ประมาณเดือนละสามแสนครับ เราทำมาสามปีแล้วครับเราอยากหยุดแล้วครับ อยากพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วอ่ะเราเหนื่อยมันมากแล้วครับคิดว่าเราจะหยุดได้ไหมครับ เราลงไปบอกเก่งบอกเฮงแล้วครับบอกว่าให้เขาหยุดให้เขาเลิกครับ คิดว่าเขาจะเชื่อเราไหมครับโบ ทำไมเขาถึงไม่เชื่อเราครับ เพราะว่ามันเป็นชีวิตดีๆของเขาถูกไหมครับมันเป็นที่นอนดีๆของแม่เขาใช่ไหมครับ เขาไม่หยุดเขาไม่เลิกครับ เพราะเขาไม่หยุดเขาไม่เลิกทุกคะแนนถูกส่งขึ้นหาใครครับ ถูกส่งขึ้นหาโบไงครับ ใช่ไหมครับ และที่สำคัญครับพอเขาไม่หยุดเขาไม่เลิกครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ วันที่หนึ่งวันที่สิบหก คุ้นๆไหมครับ บริษัทก็จะโอนเงินให้เราครับโบทั้งที่เราไม่ได้ทำงานใช่ไหมครับ แล้วคำถามวันนี้ครับ โบต้องไปนั่งขายของไหมครับ โบต้องไปนั่งขายของไหมโบไม่ต้องขายของโบทำอะไรครับ โบทำแค่นี้ครับ ซื้อกินซื้อใช้แค่เดือนละพันใช่ไหมครับ นี่แหละครับคำว่าหยุดได้รายได้มาหยุดมันเกิดขึ้นได้จริงจากข้อนี้ครับ ว่าทุกคนมีรายได้หมดแล้วครับ ถ้าสมมติว่าเขาหยุดแล้วคิดว่าคนใต้องค์กรเขาอะครับจะหยุดแปรงฟันล้างหน้าซักผ้าล้างจานไหมครับ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาใช่ไหมครับแสดงว่าธุรกิจเนี่ยครับ เราสามารถหยุดได้รายได้มาหยุดจริงๆเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้จากสินค้า ที่มันใช้แล้วมันสามารถหมดไปแล้วมันซื้อซ้ำใหม่ได้ และสิ่งสำคัญครับ นอกจากว่ามันทำให้เราหยุดได้และได้ไม่หยุดแล้วเนี่ยมันสามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับคนที่เรารักได้ด้วยครับ ส่งต่อยังไงครับวันแรกครับที่ผมสมัครเข้ามาครับขวามือครับเขาถามว่าใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ ผมใส่ชื่อแม่ผมไปครับ ผมทำมาสามปีผมรับรายได้เดือนละสามแสนครับสมมุติว่าวันนี้ครับ อยู่ๆผมไม่หายใจขึ้นมาแม่ผมจะมาแทนที่ผมตรงนี้ทันทีครับ แม่ผมทำอะไรครับแม่ผมก็ทำแค่นี้ครับ ซื้อกินซื้อใช้แค่เดือนละพันแม่ผมรับรายได้ทั้งหมดของผมไปทันทีครับแล้วมันจะส่งต่อเป็นมรดกได้จริงๆเหรอครับ โบคิดว่าวันนี้ ถ้าพี่ไม่หายใจขึ้นมาจริงๆเนี่ย โบคิดว่าคนนี้คนนี้คนนี้ครับเขาจะหยุดแปรงฟันล้างหน้าซักผ้าล้างจานไหมครับ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาใช่ไหมครับนั่นแสดงว่าธุรกิจเนี่ยครับเขาไม่ใช่จะดูแลคนที่เรารักครับตราบที่เรายังอยู่ไง แต่ธุรกิจนี้จะสามารถดูแลคนที่เรารักครับตราบที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ เหมือนที่ผมสร้างวันนี้ครับผมสร้างไว้ให้แม่ผมคนที่ผมรักเนี่ย ถ้าวันนี้ผมไม่อยู่แล้วก็ เหมือนกับว่าตายตาหลับแล้วเนาะ นี่คือข้อที่สี่ครับ พอใช้ไหมครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันบาท ไม่พอใช้มีข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้าคือรายได้จากการ ลิขสิทธิ์ครับ การสร้าง ผู้นำครับ ข้อนี้เขาจ่ายให้เรายังไงครับข้อนี้เขาจ่ายให้เราถึงสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เขาจ่ายให้เราถึงสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจ่ายยังไงสมมุติว่าวันนี้ครับ โบเข้ามาครับ โบเห็นโอกาสทางธุรกิจเนาะโบเข้ามาเป็นคนแรกครับและโบไปแนะนำเพื่อนครับคนนี้ครับ จะเป็นชั้นลูกทางธุรกิจของโบทันทีครับ แล้วเพื่อนโบครับไปแนะนำเพื่อนเขาครับ คนนี้จะเป็นชั้นหลานครับ แล้วชั้นหลานนะ ไปแนะนำเพื่อนเขาครับ คนนี้จะเป็นชั้นเหลนของโบครับ เขาจ่ายให้เรายังไงครับ ลูกครับบริษัทจ่ายให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และเหลนครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สมมติว่าวันนี้ครับ โบมาชวนพี่ โบว่าวันแรกพี่เข้ามาเนี่ย พี่ทำเป็นไหม พี่ทำไม่เป็นใครต้องมาช่วยพี่ โบทีมต้องมาช่วยพี่ต้องมาสอนพี่ใช่ไหมครับจนพี่สามารถสร้างทีมได้ สร้างองค์กรได้มีรายได้จากข้อสี่เท่าไหร่ บริษัท ให้พี่มาเต็มๆเลยแต่บริษัทจ่ายให้โบต่างหาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ดีไหม สมมุติว่าโบมาช่วยพี่ให้พี่ได้เดือนละแสน พี่รับมาเลย หนึ่งแสนบาท แต่บริษัทจ่ายให้โบ สองหมื่น แล้วต่อคนต่อเดือนด้วยนะครับ และวันนี้โบมาช่วยพี่ได้เดือนละแสนเนี่ยโบว่าพี่จะด่าโบหรือขอบคุณโบดี ใช่ไหมครับแล้วถ้าโบครับช่วยพี่รับเต็มแม็กครับ พี่ก็รับมาเลยไงเดือนละล้านไงบริษัทจ่ายให้โบต่างหากสองแสนกว่าบาทไงพี่ใช่ไหมต้องขอบคุณโบไปตลอดชีวิต ใช่ไหมครับ นี่แค่โบแนะนำพี่แค่คนเดียวนะแล้วเกิดพี่ไปแนะนำเพื่อนพี่อีกสิบคนนะครับ เท่าไหร่ครับโบมาช่วยพี่ได้เดือนละหนึ่งแสน ข้อนี้โบรับเลยครับสองหมื่น แล้วแล้วช่วยเพื่อนพี่ครับ คนที่โบไม่รู้จักแล้วนะหลานเนี่ยไม่รู้จักแล้วนะครับสิบคนครับกลมๆเลยครับผม สองแสนบาท แล้วถ้าเพื่อนพี่ทำเหมือนพี่เลยแนะนำคนละสิบคนนะครับ โบจะมีชั้นเหลนนะคนที่โบไม่รู้จักหนึ่งร้อยคนนะครับ ช่วยให้เขารับครับเดือนละแสนนะครับ บริษัทจ่ายให้โบครับ เท่าไหร่ครับ หนึ่งล้านบาท รายได้ในข้อนี้เห็นอะไรไหมครับรายได้ข้อนี้ ถามหน่อยว่าแฟร์ไหมโบ เขาได้เราได้ใช่ไหมครับ ยิ่งเราสร้างให้เขาสำเร็จมากเท่าไหร่ครับ เรายิ่งสำเร็จมากเท่านั้นครับรายได้ข้อนี้ครับเหมือนที่พี่เข้ามาเนาะ มี upline พี่อะมาชวนพี่ มี upline พี่มาชวนพี่ เดือนที่แล้วรายได้พี่ออกเข้ามาเดือนละสามหมื่น รู้ไหมเวลาพี่กดเงินอะ พี่นึกถึงหน้าใคร ต้องคนที่มาชวนพี่ใช่ไหมครับแสดงว่าวันนั้นน่ะเขาเอามาให้ เขาไม่ได้เอามาเอาใช่ไหมครับถ้าพี่ไม่รับโอกาสนั้นไว้จะมีพี่ในวันนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับ รายได้จากข้อนี้ก็คือยิ่งเราสร้างให้เขาสำเร็จมากเท่าไหร่เรายิ่งสำเร็จมากเท่านั้นครับวันนี้ครับถ้าเรามีคนที่เรารักหวังดีกับเขาครับ ชวนให้เขามาประสบความสำเร็จครับ พอเราสร้างให้เขาสำเร็จมากเท่าไหร่ครับเขาจะขอบคุณเราไปตลอดชีวิตครับ นี่คือรายได้ข้อที่ห้า นี่รายได้ข้อที่ห้าก็คือ ส่วนรายได้ข้อที่หกก็คือ ข้อนี้ต้องบอกว่าอยู่ให้ทนอยู่ให้นานนะครับ จะจ่ายตั้งแต่ระดับ Diamond จนถึง Royal Diamond ครับรายได้ข้อนั้นก็เกือบยี่สิบล้านบาท นี่คือรายได้ ซัคเซสมอร์ หกช่องทางครับส่วนอีกหนึ่งผลประโยชน์ก็คือ นอกจาก ซัคเซสมอร์ ครับให้เรามีรายได้แล้วเนี่ย ซัคเซสมอร์ ยังให้เราเที่ยวฟรีได้ด้วยครับ ปีละสามทริปเอเชียสองทริปแล้วยุโรปยุโรปหนึ่งทริปสำหรับคนที่ สนใจเรื่องท่องเที่ยวครับก็ให้ปรึกษาผู้แนะนำท่านครับ นี่คือแผนการตลาดของ ซัคเซสมอร์ ครับหกช่องทางอีกหนึ่งผลประโยชน์ ผม ต้องบอกว่า ผมมั่นใจว่ามันสามารถครับสร้างรายได้ให้กับทุกท่านได้ วันนี้ครับ ผมจะบอกว่า คำว่าโอกาสครับ ไม่เคยรอใครนานครับและที่สำคัญครับ มันไม่เคยถามว่าพร้อมไหม ใช่ไหมครับ วันนี้ครับเราลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ครับสวัสดีครับ